ตอนที่ 57 แต่ว่าฉันเคยเอาแต่อัดมันจนเละเป็นโจ๊กอย่างเดียวฉันเลยไม่รู้ว่าชื่อจริงๆของมันคืออะไร แต่ฉันมั่นใจว่ายูดะต้องรู้แน่ ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่ฉันต้องทำก็คือ ถ่วงเวลาให้นานที่สุดจนกว่ายูดะจะมาที่นี่ คุณหนูคอเดเลียครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับพวกเราจะรีบไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละครับ พวกนายอย่าเข้ามายุ่งแม้แต่นิดเดียวเลยนะ เอ้ยคุณหนูทำไมกันล่ะครับเธอไม่ยอมให้พวกเราเข้าไปใกล้หรอคะ อะไรนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป คุณหนูจะตกอยู่ในอันตรายนะครับคุณหนูเอาตัวเองไปเสี่ยงเพราะมีจุดประสงค์บางอย่างคุณหนูตั้งใจเอาตัวเองไปเป็นเหยื่อล่อเดมอนตนนั้นเพื่อที่ว่าเธอจะได้สามารถปกป้องทุกคนที่นี่ได้ หลบเก่งเหลือเกินมีดีแค่หลบเก่งแบบนี้เป็นนักเวทที่ไร้ประโยชน์เสียจริง ว้ายข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเหยื่ออันโอชะขนาดนี้จะเดินเข้ามาหาข้าด้วยตัวเองทันทีที่ข้าตื่นขึ้นมา สนุกชะมัดโคตรมันเลย การโจมตีของมันแม่นยำมากขึ้นเรื่อยๆแล้วฉันก็ใกล้จะถึงขีดจำกัดในการหลบการโจมตีด้วยเหมือนกันถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องทำแบบนั้นแล้วสินะ ฮะ เกียร์สอง จากเรื่อง One Piece ลอเล่นยาจงแรง ความว่องไวของคุณกำลังเพิ่มสูงขึ้นแกทำบ้าอะไรของแกกันแน่ฟ้า แหมแหม ฉันเผลอโพสท่าอะไรออกไปโดยไม่รู้ตัวแป๊บนึงน่าแกก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกน่า พอฉันต้องยกระดับการเสริมพลังเวทครั้งที่3ฉันก็รู้สึกเหมือนจำเป็นต้องโพสท่านั้นเลยแฮะก็แหมท่ามันเท่มาก การโพสท่าของตัวละครหลักจากเรื่อง One Piece ลูฟี่เพื่อเพิ่มการหมุนเวียนของเลือดในร่างกายให้สูงขึ้นซึ่งจะส่งผลให้ความสามารถทางร่างกายยิ่งเพิ่มสูงขึ้นเป็นทวีคูณ ด้วยเวทนี้ ฉันจะยิ่งทำให้แกรู้สึกสนุกมากขึ้นเข้าไปอีกยังไงล่ะ ตอนนี้มันเร็วขึ้นกว่าเดิมอีกแล้ว มันไม่ได้เร็วมากจนข้าไล่ตามไม่ทันหรอกแต่ว่านักเวทเนี่ยนะไม่ใช่สิมนุษย์ทั่วไปไม่มีทางที่จะรับมือกับความเร็วแบบนี้ได้หรอกข้ามั่นใจว่ามันต้องกำลังควบคุมการเคลื่อนไหวของตัวเองได้อย่างยากลำบากแน่แต่ว่าวิธีการหลบหลีกที่แม่นยำขนาดนี้เป็นไปได้ยังไงกันมันพิจารณาแต่ละเสี้ยววินาทีจากการเคลื่อนไหวของแขนของข้าแล้วก็คาดเดาการโจมตีต่อไปได้อย่างนั้นหรือถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆมันตอบสนองกับความเร็วขนาดนี้ได้ยังไง เอ๊ะ ข้ารู้แล้วเป็นอย่างนั้นสินะมันไม่ได้คาดเดาหรือตอบสนองอะไรทั้งนั้นการเคลื่อนไหวทั้งหมดของมันมาจากสัญชาตญาณดิบอันเหลือเชื่อต่างหาก แกเหมือนพวกสัตว์ป่าเลยแกมีพรสวรรค์อันน่าเหลือเชื่อจริงๆเจ้านักเวทแต่ว่า แกต้องมีประสบการณ์มากกว่านี้อีกหน่อยนะ เออจริงด้วยมันไม่เหมือนกับดันเจี้ยนส่วนตัวฉันลืมไปเลยว่าพื้นที่รอบๆก็สามารถเป็นตัวแปรที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปได้ ก่อนหน้านี้แกไม่ยอมหยุดเคลื่อนไหวเลยแม้แต่วินาทีเดียวแต่ตอนนี้แกตายแน่ ฮะ เอ๊ะ อ้าว ก่อนหน้านี้ก็เคยบอกไปแล้วนี่ ว่าฉันจะกอดเธอตอนนี้ก็เหลือแค่อุ้มเธอปีนข้ามกำแพงแล้วก็คอยดูแลและห่วงใยเธอสินะ